อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเราเพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทาฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียอาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เอาไปเลยแจกเลย เกียรติบัตรนี้ เดี๋ยว อ่านเลยเนี่ย
ทีมงานชาวบ้านบางระจันเปิดโลกอาเซียน สองพันสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรีขอมอบวุฒิบัตรนี้ เพื่อแสดงว่า
นักเรียนชั้นป .หก
นักเรียนชั้นป .หก ทับหนึ่งผ่านการเรียนรู้หลักสูตรอาเซียนศึกษา โดยระบบ e-learning ผ่านทางเว็บไซต์ Thinkquest
เตรียมตัวแจกตรงนี้
ตามโปรเจกต์โครงงานเรื่องเปิดโลกอาเซียนเรียนรู้สังคม
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา
ชื่นชมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ผลงาน
ฝน แล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเราช่วยเหลือกัน
ระหว่างวันที่หกถึงสิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ณ ห้องสมุดโรงเรียน และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องที่ สาม ขอให้มีความสมานฉันท์ภายในประเทศ เพื่อนำสู่ความสมานฉันท์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อไป ให้ณวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ของชาวอาเซียนร่วมใจ มาร่วมใจ มาเลเซียมา กัมพูชาลาวไทย
ทีมงานชาวบ้านบางระจันเปิดโลกอาเซียน สองพันสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี ขอมอบวุฒิบัตรฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ผ่านการเรียนรู้หลักสูตรอาเซียนศึกษาโดยระบบ e-learning ผ่านทางเว็บไซต์ Thinkquest ตามโปรเจกต์โครงงานเรื่อง เปิดโลกอาเซียน เรียนรู้สังคม ชื่นชมวัฒนธรรม สร้างสรรค์ผลงาน ระหว่างวันที่ หกถึงสิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้องสมุดโรงเรียน และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องที่สาม ขอให้มีความสมานฉันท์ภายในประเทศ เพื่อนำสู่ความสมานฉันท์ ทีมงานชาวบ้านบางระจันเปิดโลกอาเซียน สองพันสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลสิงห์บุรี ขอมอบวุฒิบัตรฉบับนี้ไว้เพื่อแสดงว่า ผ่านนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ผ่านการเรียนรู้หลักสูตรอาเซียนศึกษาโดยระบบ e-learning ผ่านทางเว็บไซต์ Thinkquest ตามโปรเจกต์โครงงานเรื่อง เปิดโลกอาเซียน เรียนรู้สังคม ชื่นชมวัฒนธรรม สร้างสรรค์ผลงาน ระหว่างวันที่ หกถึงสิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้องสมุดโรงเรียน และห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องที่สาม ขอให้มีความสมานฉันท์ภายในประเทศ เพื่อนำสู่ความสมานฉันท์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อไป ให้ณวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่